นายเอกสิทธิ์ งามพิเชษฐ์ นายกสมาคมนักธุรกิจและการท่องเที่ยวเมืองพัทยา เปิดเผยว่าสำหรับโครงการเที่ยวด้วยกันที่รัฐบาลจัดขึ้นเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศ หลังจากได้รับผลกระทบโควิด-19 ซึ่งที่ผ่านมามีลูกค้าติดต่อจองที่พักและโรงแรมที่เข้าร่วมโครงการมาอย่างต่อเนื่อง แต่หลังจากเกิดการแพร่ระบาดในระลอกที่2 ซึ่งมีการควบคุมมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดจนหลายคนต้องชะลอการเดินทางออกไป ทำให้มีการยกเลิกหรือเลื่อนการเข้าพักตามโครงการเราเที่ยวด้วยกัน จากที่เคยลงทะเบียนไว้ในตอนแรกออกไปกันเป็นจำนวนมาก เพราะไม่สะดวกในเรื่องของการเดินทาง ทั้งนี้การเปิดจองที่พักที่ร่วมโครงการเราเที่ยวด้วยกัน จะมีอยู่2รูปแบบ คือ ประสานงานติดต่อจองกับผู้ประกอบการโดยตรง ตรงนี้สามารถยกเลิก เปลี่ยน หรือเลื่อนได้เลยทันที ไม่ต้องเข้าระบบส่วนกลาง และรูปแบบที่2 คือการติดต่อจองผ่าน OTA หรือ Online Travel Agent ซึ่งถือว่ามีขั้นตอน เพราะต้องผ่านทางภาครัฐ ซึ่งจากสถานการณ์ดังกล่าว ทำให้ OTA รับเรื่องไม่ไหว การขอเลื่อนหรือยกเลิก จึงมีขั้นตอนค่อนข้างเยอะ ไม่เหมือนกับคุยกับทางผู้ประกอบการ ที่สามารถตัดสินใจได้เอง อย่างไรก็ตาม ในเรื่องของระบบธนาคาร ที่มีธนาคารกรุงไทยมาดูแลตรงนี้ ก็ยังถือว่าระบบยังไม่รองรับเท่าที่ควร เนื่องจากมีนโยบายออกมาไม่ชัดเจน ทำให้เกิดผลกระทบในผู้ประกอบการทุกคน แต่ก็เข้าใจว่าช่วงนี้ยังไม่เหมาะกับการเดินทาง ในส่วนของผู้ประกอบการเองก็ได้เข้าร่วมกับโครงการนี้ด้วย จึงได้รับผลกระทบไปอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ บางรายได้รับเงินจากลูกค้าไปแล้ว การคืนเงินก็มีปัญหา ซึ่งโครงการดังกล่าวถือว่าเป็นโครงการที่ดี ไม่อยากให้ยกเลิก แต่ตัวโครงการต้องปรับรูปแบบให้สอดรับมากกว่านี้ เพราะสามารถช่วยการกระตุ้นเศรษฐกิจได้มาก แต่ต้องทบทวนด้วยว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์เช่นนี้แล้ว ควรทำอย่างไรต่อไป ทั้งนี้ผู้ประกอบการได้มีการพูดคุยด้วยว่าสาเหตุที่เกิดขึ้นในการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ในครั้งนี้มาจากอะไร เพราะตอนนี้ไม่ล็อกดาวน์ก็เหมือนล็อกดาวน์ ซึ่งเป็นภาระของผู้ประกอบการ อยากให้หาต้นตอของสาเหตุว่าเกิดจากอะไร และแก้ไขให้มันถูกต้อง เพื่อที่จะได้ควบคุมการแพร่ระบาดของโรคได้ ตอนนี้ทางผู้ประกอบการค่อนข้างหนัก เพราะหวังว่าช่วงสิ้นปีธุรกิจจะดีขึ้น แต่กลับเกิดการแพร่ระบาดระลอกที่2 ทำให้เงินที่จะเก็บสะสมไว้ในช่วงโลซีซั่นหายไป และกว่าสถานการณ์จะกลับมาได้ คงใช้เวลาอีกนาน ซึ่งก็ขอให้ภาครัฐช่วยพิจารณาหาทางช่วยเหลือผู้ประกอบการด้วย
เวลาจะจองเนี่ยมันทำได้สองรูปแบบหลักๆ รูปแบบแรกคือจองผ่าน OTA รูปแบบที่2คือจองผ่านตรงกับโรงแรม ทีเนี้ยไอ้เรื่อง <coughs> เวลาจองผ่านตรงกับโรงแรมเนี่ย เลื่อนยกเลิกเนี่ยมันคุยกันง่าย เพราะโรงแรมเป็นคนตัดสินใจ แล้วแต่นโยบายว่าโรงแรมจะให้ยกเลิกไหมให้เลื่อนไหม ในสมัยก่อนเนี่ยมันยกเลิกไม่ได้ มันยกเลิกได้แต่ไม่คืนเงิน เลื่อนได้ เลื่อนไม่ได้ด้วย เพราะว่า อย่างผู้ประกอบการเนี่ยสมมติว่าคิดค่าเข้าห้องอยู่100 บาท ลูกค้าจ่าย60 บาท ภาครัฐจ่าย40 บาท ตอนนี้ลูกค้าโรงแรมได้แค่60ถ้าลูกค้าเช็คอินเมื่อไหร่ถึงได้40ถ้ามีการเลื่อนถ้ามีการยกเลิกเนี่ยก็คือโอเคตัวนี้โรงแรมก็ไม่จ่ายคืนลูกค้า แต่ถ้ามีการเลื่อนเนี่ยเงื่อนไขของภาครัฐนะตอนนั้นยังไม่รองรับ 40% เขาก็จะไม่ได้ ถึงแม้ว่าจะให้เลื่อน ก็จะมีการว่างั้นก็เลื่อนออกไปลูกค้ามาจ่าย 40% ที่หลัง แต่อันนึงคือจองผ่าน OTA เนี่ย เป็นขั้นตอนที่ยากที่สุด เพราะว่า OTA เองก็ต้องรับนโยบายเหมือนกัน ก็คุยกับ OTA ก็บอกว่าให้ทางโรงแรมเนี่ยตัดสินใจได้เลย แล้วก็แจ้งเขาแต่ให้ลูกค้าเนี่ยประสานกับ OTA ซึ่งทุกคนวิ่งไปหา OTA เพื่อจะยกเลิกเพื่อจะเลื่อนหมด ซึ่ง OTA ก็call center เขารับไม่ไหว เพราะฉะนั้นชะลอการเลื่อนการขยับอะไรเงี้ยก็เลยมีขั้นตอนค่อนข้างเยอะ นะครับ ในเรื่องของระบบของกรุงไทยก็ยังไม่รองรับ เพราะเราต้องจองผ่านทางระบบแล้วมันจะมีเรื่องของกระเป๋าตังค์อะไรเข้ามาเกี่ยวข้องก็ยังไม่รองรับ